สวัสดีค่ะ ฟาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะ พึ่งค่ะ เราสองคนเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายประจำโครงการ GrandBangkokBoulevardEast พระราม 9 ค่ะ
วันนี้ฟาร์มจะนำทุกท่านเข้าชมคฤหาสน์หรู 3 ชั้นแห่งใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Roman Bath เมืองบาธประเทศอังกฤษ รับรองได้ว่ามีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ตั้งแต่ดีไซน์โครงการที่สวยงาม สะท้อนให้ถึงความภาคภูมิบนจุดสูงสุดของการใช้ชีวิต ภายใต้คอนเซปต์ Modern Luxury และที่สำคัญเรามอบความเป็นส่วนตัวเอกสิทธิ์เพียง 48 ครอบครัวเท่านั้นค่ะ GrandBangkokBoulevardEast พระราม 9 คฤหาสน์หรู 3 ชั้น โครงการใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Roman Bath โดยโครงการได้รับความร่วมมือกับ IDEO Tokyo บริษัทออกแบบด้วย design thinking ชั้นนำระดับโลก มาออกแบบตั้งแต่ผังโครงการรวมถึง The Agora Clubhouse ขนาดใหญ่ และพื้นที่ส่วนกลางเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมฐานะผู้ที่ได้ครอบครอง
โครงการ GrandBangkokBoulevardEast พระราม 9 ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อกับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ทำให้สามารถเดินทางสู่ใจกลางเมืองอย่างพระราม 9 นิว CBD ย่านธุรกิจแห่งใหม่ เพียง 15 นาที อีกทั้งยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีราชพัฒนาเพียง 5 กิโลเมตร และจากโครงการสู่สนามบินสุวรรณภูมิเพียง 9 กิโลเมตร จะเดินทางไปติดต่อธุรกิจ หรือท่านที่รักการท่องเที่ยวก็สามารถบินลัดฟ้าได้อย่างสะดวกมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่บริเวณซุ้มหน้าโครงการที่ออกแบบไว้อย่างสวยงาม และ main gate ของโครงการเราแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันคือ Resident และ Visitor โดยคำนึงถึงความสะดวกของผู้อยู่อาศัย และสามารถเข้าออกผ่านระบบ Easy Pass ค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการที่นี่เป็นแบบ Triple Security System ส่วนแรกคือ Entrance Gate เป็นจุดคัดกรองผู้มาติดต่อ และส่วนที่ 2 คือ Premium Main Gate ซึ่งจุดนี้จะแบ่งเป็นช่อง Visitor และ Resident สำหรับผู้มาติดต่อจะต้องทำการแลกบัตรกับเจ้าหน้าที่ และท่านสมาชิกลูกบ้านสามารถเข้าออกได้เลยด้วยระบบ Easy Pass ทั้งขาเข้าและขาออกได้เลยค่ะ และทั่วทั้งโครงการมี CCTV ทั้งหมด 47 จุด และในตัวบ้านมีอีก 4 จุดด้วยกันค่ะ นอกจากนี้เรายังมี video door phone ติดตั้งให้ทุกหลังเลยค่ะ และในตัวบ้านมีสัญญาณการขโมย 2 ระบบด้วยกันคือ Magnetic และ Shock Sensor ค่ะ ส่วนตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ และแบบบ้านแบบนี้จะเป็นแบบบ้านอาร์ทีเนีย บนพื้นที่ใช้สอย 762 ตารางเมตร บนพื้นที่ดิน 179.2 ตารางวา ฟังก์ชันจะเป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ และกับอีก 2 ห้องแม่บ้านค่ะ ค่ะบริเวณที่ฟาร์มยืนอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นที่จอดรถของตัวบ้าน ตัวบ้านค่ะสามารถจอดรถได้ถึง 4 คัน พื้นลานจอดรถยังเป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตที่มีจุดเชื่อมต่อกับรองรับปลั๊ก EV Charger ค่ะและยังมี motion sensor นะคะบริเวณที่จอดรถและในตัวบ้านค่ะบริเวณที่จอดรถนะคะยังเชื่อมต่อกับทางลาดสำหรับรถเข็นวีลแชร์รถเข็นเด็กและกระเป๋าลากค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาชมในตัวบ้านกันค่ะ เรามาถึงบริเวณทางเข้าของประตูบ้าน จะเป็นทางเข้าของตัวบ้านเป็นบานอลูมิเนียมลายไม้ใช้ยี่ห้อทอสเทม อย่างตัวมือจับเราจะใช้แบรนด์ระดับโลกอย่างโบวินค่ะ ถัดมาในบริเวณโซนทางด้านนี้จะเป็นโซน Grand Double Volume Living Room ค่ะ ที่มีความสูงกว่า 7 เมตรทำให้บ้านดูโล่งโปร่งสบายด้วยค่ะ และถัดมาทางบริเวณทางด้านนี้นะคะ จะเป็นมุม Garden Corner ค่ะ ที่เชื่อมต่อกับ terrace สามารถออกไปสูดอากาศบริเวณด้านนอกได้เลยค่ะ และถัดมาในบริเวณทางด้านนี้นะคะ จะเป็น Grand Dining Area ที่สามารถวางโต๊ะอาหารได้ถึง 8 และ 10 ที่นั่งเลยค่ะ และเชื่อมต่อกับโซนบริเวณ pantry สามารถทำครัวบาร์ฝรั่งในตัวบ้าน และยังเชื่อมต่อกับครัวไทยด้วยค่ะ ถัดมาบริเวณทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็น courtyard ที่เราสามารถ take view ต้นไม้ชมวิวต้นไม้ในขณะรับประทานอาหารได้ค่ะ และเรามาทางด้านบริเวณเชื่อมต่อกับที่ประตูจอดรถบริเวณทางด้านหน้าบ้านจะเป็นประตูรอง โซนนี้จะเป็นห้อง shoe cabinet ที่เป็นห้องรองเท้า สามารถเก็บรองเท้าได้ถึง100 คู่เลยค่ะ ถัดมาทางด้านนี้จะเป็นห้องนอนด้านล่างรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุ โดยพื้นของเราจะเป็นพื้น soft floor ช่วยลดการกระแทก และห้องน้ำไม่มี step ทำให้รถเข็นสามารถเข้าได้ และมี smart floor drain กันน้ำออกมาตรงประตู และบริเวณห้องครัวไทยยังเชื่อมต่อกับโซน maid plaza ซึ่งมีห้องแม่บ้านถึง 2 ห้อง พร้อมกับห้องน้ำแยกส่วน ยังมีลานซักล้างขนาดใหญ่ด้วยค่ะ
เรามาชมกันต่อกันพื้นที่ชั้น 2 นะคะ พื้นที่ส่วนชั้น 2 นะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะที่เราจะได้เห็นก็คือ Family Area นะคะ จุดนี้นะคะสามารถที่จะสังสรรค์กันในครอบครัวนะคะ หรือว่าจัดงานปาร์ตี้ วางโต๊ะพูลหรือปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เหมาะกับสมาชิกทุกท่านในครอบครัวได้เลยค่ะ เรามาชมกันต่อที่ห้องนอนที่ 2 นะคะ ห้องนอนที่ 2 นะคะ เราออกแบบให้พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถทำเป็น walk-in closet นะคะ แล้วก็พร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ และพื้นที่ในส่วนของ Bedroom Area นะคะ เราสามารถที่จะวางเตียง Queen Size หรือ King Size ได้เลยค่ะ และยังมีพื้นที่ด้านข้างนะคะ ที่สำหรับวางโซฟานะคะ เหมาะสำหรับอ่านหนังสือหรือดูทีวีได้เลยค่ะ ฟังก์ชันของห้องนอน Grand Suite Master Bedroom นะคะ บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น Greenery Corner นะคะ เราออกแบบนะคะเป็นพื้นที่ outdoor นะคะสำหรับทำกิจกรรมนะคะ เป็น exercise หรือว่าห้องฟิตเนสได้เลยค่ะ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับ courtyard นะคะ สามารถที่จะเห็นธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่เรามีให้ทุกหลังเลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันต่อมานะคะ จะเป็น private living area ทางด้านนี้ค่ะ ซึ่งทางโครงการออกแบบได้อย่างกว้างขวางค่ะ วางโซฟาขนาดใหญ่นั่งเล่นภายในห้องส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ฟังก์ชัน bedroom area นะคะ จุดนี้นะคะสำหรับวางเตียง king size ได้เลย หรือว่า American king size ได้เลยนะคะ จุดนี้ และในส่วนของด้านนอกนะคะ จะเป็น grand balcony นะคะ ซึ่งออกแบบได้อย่างกว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะเดินได้รอบห้องนอนเลยค่ะ เรามาชมกันต่อที่ฟังก์ชันถัดไปเลยนะคะ และฟังก์ชันนี้นะคะจะเป็น grand walk-in closet ค่ะ ซึ่งสามารถทำเป็น his and her ได้เลยนะคะ พร้อมทั้งวางโต๊ะเครื่องแป้งมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ Jacuzzi bathroom กันค่ะ และในส่วนนี้นะคะเป็น Jacuzzi bathroom นะคะ เราออกแบบนะคะ แล้วก็วางอุปกรณ์ให้หรูหราเลยค่ะ เหมือนแบบนี้เลยนะคะ มีจากุชี่นะคะ ขนาดเมตร90นะคะคูณเมตร40นะคะ ซึ่งรองรับได้สำหรับ 2 ท่านเลยนะคะ แล้วก็การทำงานของเขาด้วยระบบ Sparking System นะคะ พร้อมทั้งในส่วนของสุขภัณฑ์ที่เป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ทั้งชุดเลย พร้อมทั้งระบบ e-water plus นะคะสำหรับฆ่าเชื้อได้ในตัวเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมี rain shower นะคะ มาพร้อมกับ shower screen temper glass นะคะ ให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมุมนี้นะคะ เรามีอ่างล้างหน้านะคะสำหรับ His and Her ได้ให้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมชั้น 3 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักอุปกรณ์นะคะ ที่เป็น Home Automation นะคะ แล้วก็ Security กันค่ะ ระบบ Home Automation ภายใต้มาตรฐาน เอสซีแอสเสท ในชื่อรู้ใจ OS สามารถควบคุมการเปิดปิดสวิตช์และปลั๊กไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ ควบคุม CCTV ในตัวบ้าน และระบบสัญญาณการขโมยผ่านแอปพลิเคชันบ้านรู้ใจ สามารถเปิดปิดอุปกรณ์ต่างๆ ได้จากระยะไกล นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการเปิดปิดไฟ ผ่าน Home Hub with Panel สามารถ set scenario ในการเปิดปิดไฟในตัวบ้าน และตั้งชื่อ scene ไว้ต่างๆ ได้ เช่น Welcome Home เพียงกดปุ่มเดียวไฟทุกดวงในตัวบ้านก็เปิดอัตโนมัติ หรือจะแยกสั่งการไฟแต่ละดวงด้วย Touch Switch ก็ได้เช่นกันค่ะ เรามาต่อกันที่อุปกรณ์ Security นะคะ ตัวนี้เรามีให้ทุกหลังนะคะ มีให้ 2 จุดนะคะ ด้านล่างและด้านบนนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ จะมีหน้าจอที่เป็นทัชสกรีนนะคะ สามารถสัมผัสนะคะ เพื่อที่จะเห็นในส่วนของผังควบคุมของทั้งหลังนะคะ แต่ละชั้นนะคะ การทำงานของเขานะคะ สามารถที่จะมาสัมผัสเพื่อเปิดแล้วก็ปิดตัวนี้ได้ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันรู้ใจค่ะ เรามาต่อกันที่ชั้น 3 นะคะ ในส่วนของวัสดุบันไดนะคะ ตัวนี้พื้นลูกตั้งลูกนอนรวมถึงพื้นในแต่ละชั้นนะคะ ชั้น 2 และชั้น 3 จะเป็นไม้สักแท้ 100% ค่ะ ในส่วนของชั้น 3 นะคะ ขึ้นมาก็จะพบกับ Artist Corner ซึ่งโครงการออกแบบมาสำหรับเป็น Sharing Space นะคะ ให้กับคุณลูกๆในครอบครัวค่ะ สำหรับผู้พักอาศัยที่ชั้น 3 ทั้ง 2 ห้อง ลูกค้าสามารถทำมุมส่วนตัวสำหรับลูกๆ จะทำเป็นชั้นสะสมของรางวัลต่างๆ หรือปรับเปลี่ยนเป็น Player Area ก็ได้ค่ะ เดินต่อเข้ามาก็จะเจอกับห้อง Bedroom 3 และ 4 ของบ้าน โดยทุกห้องนอนสามารถทำส่วน Walk-in Closet ได้ทุกห้องเลยค่ะ
แบบบ้านแบบนี้เป็นแบบบ้านมิโนเวียบนพื้นที่ใช้สอย 608 ตารางเมตร บนพื้นที่ดิน 102.4 ตารางวา และฟังก์ชันจะเป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ และกับอีก 1 ห้องแม่บ้านค่ะ
พื้นที่แห่งนี้เป็น Facility ของทางโครงการค่ะ โดยมีคลับ house 2ชั้นขนาดใหญ่ ซึ่งมีชื่อว่า The Agora นะคะ ชื่อนี้เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่สำคัญของชาวโรมันค่ะ โดยฟังก์ชันชั้นแรกมีล็อบบี้ มีห้อง library นะคะ รวมถึงสระว่ายน้ำระบบเกลือแยกสระเด็กค่ะ ต่อกันที่ชั้น 2 จะมีในส่วนของ Co-working Space เราแบ่งส่วน Public พร้อมฟังก์ชันพิเศษอย่าง Personal Desk สำหรับผู้ที่มาท่านเดียว รวมทั้งส่วนที่เป็น Private กั้นเป็นห้องอย่าง Business Pod รวมถึง Meeting Room ขนาดใหญ่สำหรับนั่งทำงานและนั่งคุยงานกันได้ค่ะ และพื้นที่คลับ house ยังเชื่อมต่อกับลานน้ำพุ และสวนวิกตอเรียพาร์คซึ่งมีpavilion รอบๆสวน ทุกท่านสามารถที่จะนั่งชมวิวสวน และสามารถมองย้อนกลับชมวิวคลับ house และลานน้ำพุได้อีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการ GrandBangkokBoulevardEast พระราม 9 ที่นี่มีให้เลือกแบบบ้านถึง 2 แบบ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25-60 ล้านบาท ซึ่งทางโครงการเปิดให้เยี่ยมชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
และสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าชมได้ที่ www.scasset.com และอีก 2 ช่องทางการติดต่อโทร 065-504-8999 และ Line @GBBEAST9 สำหรับท่านที่ต้องการเข้าชมคลิปโครงการอื่นๆ สามารถเข้าชมได้ที่ เอสซีแอสเสท Channel สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ